นี่เป็นเขาไกรลาส เป็น วิหารของพระศิวะ ที่ทำเอโลลาซึ่งเป็น ของศาสนา ฮินดู ในยุคนี้ก็สร้างยุคพศหนึ่งพันหนึ่งร้อย มี อยู่สามโซน โซนที่หนึ่งคือ ของถ้ำของพุทธศาสนาสิบ สิบสองถ้ำ ต่อมาก็เป็นของฮินดูแปดถ้ำ แล้วก็ของเชนอีกห้าถ้ำ นั้นของ ศาสนาฮินดูสร้าง ที่อยู่ของเทพเจ้า เรียกว่าพาภูเขาลงมาทำเขาไกรลาส มีความอลังการยิ่งใหญ่ ซึ่งมีพระศิวะเจ้า มีเทพเจ้าต่างๆมากมาย ให้เราได้ไปศึกษาดูศิลปะ ของศาสนา ฮินดู แล้วก็มีการแกะลวดลายได้พิจิตรพิสดาร ซึ่ง การทำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะ แกะ เรียกว่าผ่าภูเขาลงมาเป็น วิหารของ พระศิวะ ซึ่ง มีศรัทธายิ่งใหญ่จึงจะนำพา ลวดลายศิลปะนี้ให้เป็น สิ่งอัศจรรย์ของชาวโลกได้ ฉะนั้นถ้าเราได้ไปสัมผัสความยิ่งใหญ่เหล่านี้ เราจะซาบซึ้งของ ผู้ที่ นายช่างผู้แกะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทำด้วยปูน เราแกะด้วย หิน เพราะว่าหินเป็นภูเขาแล้วก็แกะเป็นลวดลาย การวางเทพเจ้า การวาง ศิลปะต่างๆที่อยู่ตาม ผนังอยู่ตามวิหาร ซึ่งมีความโดดเด่นและก็สวยงาม ดังนั้นก็ ถือว่ายิ่งใหญ่ อลังการงานสร้าง ซึ่ง คนยุค เก่าเขาสร้างไว้ ได้ยิ่งใหญ่ อลังการให้เราได้ไปสัมผัส ให้เราได้ไปเห็น ไปศึกษาค้นคว้า ในการสร้างวิหารให้เทพเจ้า หรือว่าให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ก็ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญให้เราได้ไปเห็น ไปดู